รอยเท้าของคนผิวขาว ในช่วงเวลานั้นหนุ่มน้อยชาว อิตาเลียนชื่อคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส Christopher Columbus ใฝ่ฝันอยากเป็นนักเดินเรือเพื่อท่องโลก หลังจากอ่านเรื่องราวของมาร์โกโปโล Marco Polo และเชื่อว่าโลกกลมจึงนึกอยากเดินทางไปทวีปเอเชียโดยแล่นเรือมาทางตะวันตกของยุโรป โคลัมบัสขอความช่วยเหลือทางการเงินจากประเทศต่างๆ เช่น อิตาลี อังกฤษ และโปรตุเกส แต่ต้องผิดหวังกลับไป จนสเปนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือโดยความอนุเคราะห์ของพระนางอิซาเบลลา ด้วยการมอบเรือสามลำคือ ซานตามาเรีย พินตา และนีน่า จากนั้นโคลัมบัสกับลูกเรืออีก 88 คนก็ออกเดินทางในวันที่ 3 สิงหาคม ค.ศ. 1492 ในปีเดียวกันนั้นเอง คือเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ค.ศ. 1492 โคลัมบัสนำเรือเทียบท่ายังดินแดนที่ไม่เคยมีผู้ใดค้นพบมาก่อน จึงเรียกดินแดนแห่งนี้ว่า ซานซัลวาดอร์ San Salvador แปลว่าพระเจ้าช่วย ซึ่งปัจจุบันคือเกาะบาฮามาส จากนั้นมีการค้นพบเกาะคิวบา เมื่อโคลัมบัสเจออินเดียนแดงก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนอินเดีย เลยขนานนามว่าอินเดียน แล้วเรียกหมู่เกาะที่ตนเทียบท่าชายฝั่งว่าเกาะเวสต์อินดีส ทั้งหมดนี้ด้วยความเข้าใจผิด โดยแท้ ดินแดนที่โคลัมบัสค้นพบเป็นเพียงหมู่เกาะ เมื่อ ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ที่เป็นประเทศ สหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน วันแรกที่โคลัมบัส ย่างเท้าเข้ามา บน แผ่นดิน อเมริกา ก็นำความ โหดร้ายและความตาย มาสู่คนพื้นเมือง มี หลักฐานบันทึกว่าโคลัมบัส สถาปนา ตนเอง เป็นเจ้าเมืองและปกครอง ชนพื้นเมือง อย่างโหดร้าย ทั้งจับอินเดียนแดงมาใช้ แรงงาน ทั้ง ปล้นระดมทรัพย์สิน หากใคร ขัดขืน ก็จะถูกทรมานอย่างทารุณ เมื่ออินเดียนแดงต่อ ต้าน ระบอบของโคลัมบัส โคลัมบัสก็ สั่งปราบปราม อย่างรุนแรง เชื่อกันว่าการค้นพบอเมริกาของโคลัมบัส นำไปสู่การเสียชีวิต ของอินเดียนแดง กว่า 3 ล้านคน หลังจากปราบปรามอินเดียนแดงอย่างป่าเถื่อน โคลัมบัสก็เสาะหาของดีมีค่าตามที่ประเทศตนต้องการ ส่งไป บรรณาการสมเด็จ พระ ราชินีนาถ แห่งสเปน อย่างไม่ขาดสาย พูดง่ายๆ แบบชาว บ้านก็คงต้องเรียกว่า ปล้น นั่นแหละ เพราะ มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ต่อมา ในปีค.ศ. 1499 ถึง 1502 นักเดิน เรือสัญชาติ เดียวกับโคลัมบัส ชื่อ อเมริโก เวสปุชชี อเมริโก เวสปุชชี รับจ้างสเปนมาสำรวจ ดินแดน ในอเมริกา อเมริโก รายงานว่าดินแดนที่ค้นพบนี้ ไม่ใช่ อินเดีย หรือจีนแต่อย่างใด แต่เป็นดินแดนที่ยังไม่ได้ รับการสำรวจมาก่อน แถม เกทับ ด้วยว่า ตน นั้นเคยมาสำรวจแผ่นดินนี้ก่อนโคลัมบัสเสีย อีกคือ มาใน ปี ค.ศ. 1487 รายงานของอเมริโก ได้รับการ ตีพิมพ์ อย่างแพร่หลาย นับแต่นั้น มานัก ภูมิศาสตร์ และ ประวัติศาสตร์ก็เรียกดินแดนแห่งนี้ว่า อเมริกา